สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา demo กล้องตัวใหม่นะครับ เป็นโมเดลใหม่ของ Sentech นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้อง ยู เอส บี สอง นะครับ จริงๆแล้ว Sentech วางแผนที่จะออกจำหน่ายกล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็น สอง แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นเคส เป็นเคสล้อมรอบตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ แบบที่สองจะเป็นเป็นกล้อง on board นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการวิจัยกันอยู่ว่าเราจะใช้เคสเป็นแบบไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันโหวตกันหน่อยครับว่าต้องการให้กล้อง Sentech รุ่นนี้เป็นกล้องที่เป็นเคสพลาสติก หรือว่าเป็นเคสโลหะนะครับ ครับเรามาดูกันครับกล้องตัวนี้นะครับก็เป็นกล้อง ซี เอช Mount นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ตัว extension tube นะครับ ขนาด ห้า มิลใส่เข้าไปนะครับ เพื่อ convert ให้กล้องมันกลายเป็นกล้อง C mount นะครับ ต่อมาเลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ได้มาใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นยี่ห้อ Chiop ยี่ห้อนี้คุณภาพของภาพเนี่ยได้ลองทดลองดูแล้วนะครับ ก็จะเหนือกว่ากล้องหลายๆแบรนด์จะเหนือกว่าเลนส์หลายๆแบรนด์นะครับ ตัวนี้คุณภาพถ้าถามว่าดีขนาดไหนเนี่ยก็น่าจะเทียบเท่ากับของ Pentax นะครับ Pentax นี่เป็นเลนส์ที่คุณภาพของของภาพให้คุณภาพของภาพเนี่ยอยู่ในช่วงของตลาดบนนะครับครับ เราก็ประกอบเข้ากับตัวกล้องนะครับ แล้วก็เอาตัวนี่ครับสาย ยู เอส บี เป็นหัว ยู เอส บี สอง นะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ ครับเรามาเดี๋ยวเรามาลองดูคุณภาพของภาพกันนะครับ ว่าภาพที่ได้จะดีสมกับราคาคุยหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ สวัสดีตัวสาย ยู เอส บี เข้ากับตัวกล้องนะครับตัว Windows ก็จะ Auto Detect ตัว Driver ของตัวกล้องนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เราลองเลือกตรงนี้นะครับ เลือก Add New Hardware นะครับ ก็ให้เลือกที่ Yes this time only นะครับ แล้วก็รอนะครับ จากนั้นเราก็มากดตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Viewer ของตัวกล้องนะครับ ชื่อว่า เอส พี Cam นะครับ ก็ดับเบิลคลิกดับเบิลคลิกแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ครับจะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้นะครับ มันหา driver ไม่เจอ เพราะว่าเรายังไม่ติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ เราก็มาติดตั้งโปรแกรมก่อน ครับ พอติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ auto ติดตั้งตัวตัว driver ของตัวกล้องให้กับเรานะครับ คราวนี้เรามาดูคุณภาพภาพกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ เราก็มาปรับตัวของตัวโฟกัสของตัวเลนส์นะครับนะครับ ลองเอากล้องตัวนี้ไปใช้กันดูนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นที่น่าพอใจกันครับ ขอบคุณครับ